สวัสดีครับและขอต้อนรับทุกท่านที่ติดตาม VOA ภาคภาษาไทยจากกรุงวอชิงตันเข้าสู่ช่วงคุยข่าวรอบโลกกับ VOA Thai ผ่านทาง Facebook Live ประจำเช้าวันพฤหัสบดีที่ 14 ตุลาคม 2564 ตามเวลาในประเทศไทยนะครับวันนี้อยู่กัน 3 คนผมนพรัตน์ชัยเฉลิมมงคลร่วมด้วยคุณจำเริญตันสมบูรณ์และคุณจนินทร์ภักดีธรรมร่วมคุยข่าวเช้านี้ซึ่งประเด็นส่วนใหญ่จะมีจุดที่เกิดขึ้นที่สหรัฐโดยเฉพาะเรื่องของประธานาธิบดีไบเดนค่อนข้างมากหน่อยแต่วันนี้เราจะไปดูกันเรื่องของ การเปิดพรมแดนทางพื้นดินระหว่างสหรัฐแคนาดาที่หลายคนเฝ้ารอมานานมีความคืบหน้าอย่างไรบ้างเหรอครับคุณจำเริญ
ครับตอนนี้เขาข่าวอะไรก็เป็นเรื่องเปิดพรมแดนปลดล็อกนะครับหลายประเทศก็พยายามก็
ค่ะ
สหรัฐก็บอกว่าพร้อมจะกลับมาเปิดพรมแดนกับแคนาดาเพื่อนบ้านทางเหนือกับเม็กซิโกเพื่อนบ้านทางใต้ซึ่งก็เรียกว่าสองประเทศที่มีพรมแดนติดกับอเมริกาเนี่ยก็มีความสำคัญนะในแง่ของการค้าข้ามพรมแดนผู้คนเดินทางกลับไปมาหาสู่กันมาแต่ว่า
ครับ
ฟังดูแล้วอาจจะน่าแปลกใจสหรัฐเนี่ยปิดพรมแดนไม่ให้มีการข้ามโดยรถยนต์รถไฟหรือว่าเรือแล่นข้ามฝั่งมาเนี่ยตั้งแต่มีนาคมปีที่แล้วหลังจากเกิดการระบาดของโควิด -19 ยกเว้นการ เดินทางข้ามพรมแดนที่สำคัญคือขนส่งสินค้าเท่านั้นซึ่งก็ฟังดูก็อาจจะเป็นเรื่องแปลกใจนะเพราะว่าพรมแดนระหว่างสองประเทศเนี่ยก็เป็นพรมแดนลักษณะเป็นพรมแดนธรรมชาติแล้วก็มีจุดข้ามพรมแดนที่สำคัญอยู่บางจุดอย่างไรก็ตามสหรัฐประกาศในวันนี้ว่าจะกลับมาเปิดพรมแดน กับแคนาดากับเม็กซิโกอีกครั้งนะครับโดยจะเปิดพรมแดนในเดือนหน้าสำหรับผู้เดินทางที่ฉีดวัคซีนครบโดสแล้วนะครับ ซึ่ง ในขณะนี้เจ้าหน้าที่สหรัฐที่ไม่ประสงค์จะออกนามก็บอกว่าผู้ที่เดินทางเข้าสหรัฐเนี่ยจะเป็นผู้ที่เดินทางชาวต่างชาติที่ฉีดวัคซีนครบเดินทางโดยทางเครื่องบินเนี่ยจะเข้าสหรัฐได้ในเดือนหน้า แต่ยังจะต้องอยู่ภายใต้คำสั่งที่เขาเรียกว่า Title 42 ซึ่งเป็นคำสั่งที่ออกมาสมัยประธานาธิบดีทรัมป์ซึ่งทำให้ผู้อพยพ
อืม อืม
เดินทางข้ามพรมแดนแล้วเพื่อจะขอลี้ภัยไม่ได้นะครับ
อืม
รัฐบาลสหรัฐตอนนี้ถูกกดดันจากสมาชิกรัฐสภานะครับรวมทั้งจากรัฐบาลแคนาดาและเม็กซิโกให้ยกเลิกข้อจำกัดดังกล่าวเพราะว่าการปิดพรมแดนไม่ให้ผู้คนข้ามไปมาเนี่ยมันทำให้ ครอบครัวสมาชิกในครอบครัวไปมาหาสู่กันไม่ได้แล้วก็ที่สำคัญสูญเสียรายได้จากการท่องเที่ยวหลายพันล้านดอลลาร์
อืม
ก็ไม่ใช่เฉพาะสหรัฐนะครับที่หันมาทบทวนเรื่องการเปิดพรมแดนกับเพื่อนบ้านใกล้เรือนเคียงทางเหนือกับทางใต้หลายที่รวมทั้งไทยเองหรืออย่างบาหลีเนี่ยในอินโดนีเซียก็เตรียมต้อนรับนักท่องเที่ยวต่างชาติละหลังจากปิดเกาะไปกว่า1ปีนะครับโดย
อืม อืม
นักท่องเที่ยวจากจีนญี่ปุ่นนิวซีแลนด์เกาหลีใต้สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ที่จะเข้าไปเกาะบาหลีต้องแสดงหลักฐานว่าฉีดวัคซีนครบแล้ว ตรวจเชื้อไวรัสเมื่อเดินทางไปถึงแต่ยังต้องถูกกักตัวในโรงแรมอย่างน้อย5วันอยู่ครับคุณนพรัตน์ครับ
ครับขอบคุณครับคุณจำเริญก็เป็นข่าวดีสำหรับผู้ที่ คิดถึงการเดินทางไปตามประเทศต่างๆที่จะเดินทางง่ายขึ้นนะครับถ้ามีรายละเอียดเพิ่มเติมจากประเทศใดๆมาเราก็จะนำมาเสนอในช่วงต่อๆไปนะครับมาดูเรื่องของประเด็นความสัมพันธ์ระหว่างประเทศหลายประเทศเลยงานนี้ครับทั้งสหรัฐจีนและไต้หวันนะครับอย่างที่เคยรายงานในช่วงสัปดาห์กว่าๆที่ผ่านมาว่าจีนมีการส่งเครื่องบินไปบินเหนือน่านน้ำซึ่งเป็นเขตของไต้หวันอยู่หลายครั้งวันนี้เจ้าหน้าที่สหรัฐออกมาเตือนนะครับว่าการกดดันของจีนแผ่นดินใหญ่ต่อไต้หวันเนี่ยอาจจะเพิ่มโอกาสเกิดความผิดพลาดและการต่อสู้ที่ไม่ตั้งใจให้เกิดขึ้นได้นะครับโดยคำกล่าวนี้มาจากโฆษกกระทรวงกลาโหมสหรัฐจอห์นเคอร์บี้นะครับบอกว่าตอนนี้จีนปักกิ่งเนี่ยกำลังสร้างความตึงเครียดข้ามช่องแคบไต้หวันพร้อมเตือนด้วยว่าวิธีการยั่วยุเช่นนั้นอาจจะสร้างผลเสียมากกว่านะครับเคอร์บี้บอกด้วยครับว่าจีนได้เพิ่มความพยายามข่มขู่และกดดันไต้หวันทั้งชาติพันธมิตรอื่นๆของสหรัฐซึ่งรวมถึงการเพิ่มกิจกรรมทางทหารในพื้นที่รอบๆไต้หวันในทะเลจีนตะวันออกและทะเลจีนใต้ซึ่งสหรัฐมองว่าเป็นการสั่นคลอนเสถียรภาพและเพิ่มความเสี่ยงที่อาจเกิดความผิดพลาดขึ้นได้ทางโฆษกเพนตากอนก็เสริมนะครับว่าสหรัฐจะยึดมั่นอย่างแน่วแน่ต่อการช่วยเหลือไต้หวันให้มีศักยภาพในการป้องกันตนเองเพื่อประโยชน์ในการสร้างสันติภาพและความมั่นคงข้ามช่องแคบไต้หวันอยู่ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับประธานาธิบดีไช่อิงเหวินของไต้หวันก็เพิ่งจะกล่าวในพิธีเฉลิมฉลองวันชาติว่าไต้หวันเนี่ยจะทำทุกวิถีทางเพื่อปกป้องสถานะความเป็นรัฐอิสระของไต้หวันแม้ว่าจีนจะพยายามกล่าวอ้างว่าไต้หวันเป็นส่วนหนึ่งของจีนก็ตามอันนี้ก็สอดคล้องกับสิ่งที่ ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงกล่าวเมื่อวันเสาร์นะครับประกาศว่าในที่สุดแล้วเนี่ยจะต้องมีการรวมจีนเป็นหนึ่งให้ได้และไม่ควรมีใครมาประเมินความตั้งใจและศักยภาพของจีนต่ำเกินไปในการปกป้องสิ่งที่เรียกว่าอธิปไตยและบูรณาการเหนือดินแดนของจีนนี่ในการสำรวจความเห็นคนไต้หวันเนี่ยพบว่าส่วนใหญ่ไม่ต้องการให้ไต้หวัน มีสถานะความเป็นรัฐ ยังต้องการนะฮะให้มีรัฐเป็นรัฐอิสระเช่นเดิมแล้วก็ปฏิเสธการรวมกับจีนไม่ว่าทางรัฐบาลปักกิ่งจะประกาศว่าจะใช้กำลังทหารเพื่อนำไต้หวันเข้าสู่การครอบครองของจีนหากจำเป็นอันนี้ก็ต้องติดตามดูกันต่อไปนะครับว่าสถานการณ์จะเป็นไปในทิศทางใด จากเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศกลับมาที่สหรัฐกันอีกครั้งนะครับตอนนี้ก็มีรายงานข่าวว่าคะแนนนิยมของประธานาธิบดีโจไบเดนเนี่ยมีปัญหาตกต่ำเพราะเหตุผลหลายประการมีรายละเอียดอย่างไรบ้างหรือครับคุณจำเริญ
ครับคะแนนนิยมในตัวผู้นำทางการเมืองเนี่ยก็ขึ้นมีขึ้นมีลงเหมือนกับตัวเลขผู้ติดโควิดนะแล้วก็บางทีเนี่ยสถานการณ์โค
อืม อืม
<chuckles> ค่ะ
วิดก็มีผลต่อคะแนนนิยมเหมือนกันอย่างในกรณีของประธานาธิบดีไบเดนรวมทั้งตัวเลขว่างงานเงินเฟ้อเนี่ยก็มีผล
ใช่ค่ะ
อืม
โดยรวมด้วยเอาภาพรวมกันแล้วกัน ประธานาธิบดีไบเดนเนี่ยเคยได้คะแนนนิยมโดยรวมเนี่ยประมาณ 55% เมื่อเดือนพฤษภาคม อันนี้เป็นการรวบรวมตัวเลขของเว็บไซต์ชื่อ 538.com นะครับแต่ปรากฏว่าตัวเลขเนี่ยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนี่เองเนี่ยลดลงมาเหลือ 38% นะครับเป็นตัวเลขที่โดย Quinnipiac Poll ซึ่งนักวิเคราะห์การเมืองก็บอกว่าการตกต่ำของโพลหรือคะแนนนิยมในตัวผู้นำถึงแม้จะเป็นเรื่องธรรมดาเนี่ยแต่ว่ามันก็มีคำอธิบาย ปัญหาของประธานาธิบดีไบเดนตอนนี้ ปัจจัยหลักๆก็คือเรื่องอะไรเรื่องการถอนทหารอย่างฉุกละหุกออกมาจากอัฟกานิสถาน เรื่องการไม่เตรียมพร้อมรับมือทำให้ทหารอเมริกันต้องเสียชีวิตจากการระเบิดฆ่าตัวตาย ปัญหาวิกฤตเรื่องผู้อพยพข้ามพรมแดนที่พรมแดนด้านใต้ติดกับเม็กซิโกรวมทั้งปัญหาโควิด -19 ซึ่งเคยเป็นจุดแข็ง ของประธานาธิบดีไบเดนมาก่อน เคยได้คะแนนนิยมเรื่องของการจัดการกับโควิด -19 เนี่ยได้ในระดับถึง 65% เมื่อต้นปีแต่ตอนนี้ Quinnipiac Poll บอกว่าคะแนนนิยมในเรื่องนี้ลดลงมาเหลือแค่ 48% เท่านั้นเองนะครับก็เป็นเรื่องที่ก็ค่อนข้างจะน่ากังวลพอสมควรนะครับเพราะว่าก็ถือเป็นเรื่องที่ สำคัญสำหรับประธานาธิบดีไบเดน ทีนี้ในอีกด้านหนึ่งเนี่ยที่จะเจาะลึกลงไปก็คือว่าในกลุ่มคนอเมริกันที่มีสิทธิ์ออกเสียงที่เขาเรียกว่า independent voter ผู้ที่ไม่ฝักใฝ่ สังกัดพรรคการเมืองใดหรือว่า swing vote เนี่ย เป็นกลุ่มสำคัญที่ทำให้ประธานาธิบดีไบเดนได้รับเลือกตั้งและเป็นกลุ่มสำคัญในการเลือกตั้งประธานาธิบดีทุกครั้งเนี่ย 64% เนี่ย มีความคิดเห็นว่าประธานาธิบดีไบเดนเนี่ย ทำงานสำเร็จได้เพียงเล็กน้อยหรือบางอย่างเท่านั้นแล้วก็มองว่า ไบเดนตั้งเป้าหมายเอาไว้สูงเกินไปแล้วก็ไม่สมกับความเป็นจริงนะครับทีนี้คะแนนนิยมเนี่ยถ้ามองในแง่การเมืองเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่นักรัฐศาสตร์เขาเรียกว่าเป็น political asset เป็นต้นทุนทางการเมืองสินทรัพย์ทางการเมืองเราสามารถใช้คะแนนนิยมที่มีดีนะก็มาผลักดันนโยบายหรือโครงการต่างๆได้เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยปัญหาของประธานาธิบดีไบเดนก็ซึ่งดูเหมือนว่าก็จะ ส่งผล ต่อกันและกันคะแนนนิยมไม่ดีก็ความพยายามที่จะผลักดันนโยบายร่างกฎหมายที่สำคัญก็ทำได้น้อย ไม่ผลักดันไม่สำเร็จก็มีผลต่อคะแนนนิยมนะครับแล้ว ข้อเสนอสำคัญ2อย่างหรือว่า initiative หรือว่าโครงการริเริ่มที่สำคัญ2อย่างของประธานาธิบดีไบเดนตอนนี้ซึ่งยังไม่ผ่านสภานะครับอันหนึ่งที่เราก็พูดกัน คือร่างกฎหมายที่จะลงทุนปรับปรุงระบบโครงสร้างพื้นฐานทางกายภาพของสหรัฐใช้เงินประมาณ 1.2 ล้านล้านดอลลาร์อันเนี้ยยังค่อนข้างจะไปได้ไกล กว่าอีกตัวหนึ่งที่เขาเรียกว่า Human Infrastructure Investment การลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานทางสังคมหรือทรัพยากรมนุษย์
อืม ครับ
สร้างความมั่นคงทางสังคมตัวนี้ต้องใช้เงินมากกว่าประมาณ 3.5 ล้านล้านดอลลาร์
อืม
ปัญหาคืออะไรคุณนพรัตน์ปัญหาคือ ในพรรคเดโมแครตเสียงแตกกันเอง
ครับ
มีฝ่ายก้าวหน้าต้องการไปให้ไกลไปให้เยอะกับฝ่ายที่เป็นกลางบอกเยอะไปไม่ดีเดี๋ยวจะเป็นภาระด้านการคลังก็เลยทำให้ยังตกลงกันไม่ได้ก็เลยมาดึงคะแนนนิยมของประธานาธิบดีไบเดน
อืม อืม อืมครับ
แล้วก็ ยังไม่สามารถจะผ่านออกไปได้แต่ว่าข่าวค่อนข้างดีก็คือว่ากลุ่ม Independent Voter เนี่ยอย่างน้อย 57% บอกว่าเห็นด้วยควรจะผ่านกฎหมายโครงการ ลงทุนปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐาน แล้วก็อีก 48% เห็นด้วยในการผลักดันโครงการลงทุนพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทางสังคมนะครับ
อืมครับ
ซึ่ง อันเนี้ยทางนักรัฐศาสตร์บางคนอย่างอาจารย์โรเบิร์ตคอลลินส์ของมหาวิทยาลัยดิลัดก็บอกว่า ไบเดนต้องไปแก้ปัญหาภายใน ในพรรคของตัวเองต้องไปจัดการกับสมาชิกกลุ่มต่างๆที่เสียงแตกกันว่าทำยังไงถึงจะ
อืม
ให้คิดในทางเดียวกันแล้วก็ผลักดันออกไปได้อย่างไรก็ตามอันนั้นเป็นปัญหาเกี่ยวกับการทำงานหรือว่าคะแนนนิยมเกี่ยวกับการยอมรับในผลทำงานไบเดนตอนนี้มีปัญหาอีกด้านหนึ่ง คือปัญหาถูกมองในแง่ของการเสื่อมศรัทธาในเรื่องของความซื่อสัตย์จริงใจหรือในเรียกว่า
อืม
integrity ความสัตย์ซื่อนะครับ
อืม ครับ
คนอเมริกันประมาณ 50% ตอนนี้มองว่าประธานาธิบดีไบเดนเนี่ยไม่ซื่อสัตย์จริงใจ ซึ่งก็ต่างจากตอนที่ลงแข่งกับ
อืม
โดนัลด์ทรัมป์เพราะว่าไบเดนได้คะแนนตัวนี้ดีกว่า
อืม
อะไรที่ทำให้ไบเดนถูกมองว่าไม่ซื่อสัตย์จริงใจหรือว่าไม่เปิดเผยข้อมูลเพราะว่า ข้อมูลที่ขัดแย้งกันในขณะที่ไบเดนบอกว่าการถอนทหารออกจากอัฟกานิสถานเนี่ยเป็นไปตามกำหนดเนี่ยแล้วก็ไม่เคยมี ใครมาให้คำแนะนำเลยบอกควรจะชะลอการถอนทหารออกไปยืดออกไปมันจะได้เป็นระเบียบเป็นระบบ
อืม
แต่ผู้บัญชาการกองทัพหลายคนออกมา พูดให้ข้อมูลในทางที่ขัดแย้งกับประธานาธิบดี
อืม
ก็มีการแนะนำว่าควรจะชะลอออกไปมันก็เลยทำให้คนอเมริกันมองเอ๊ะประธานาธิบดีไบเดนพูดไม่จริงหรือเปล่า
อืม
ซ่อนเร้นหรือมีวาระแฝงเร้นอะไรอยู่หรือเปล่านะครับแต่ว่าเอาในท้ายที่สุดโดยสรุปก็คือว่า โพลทุกอย่างเนี่ยมันมีขึ้นมีลง
ครับ
แล้วการเลือกตั้งที่สำคัญที่จะมีขึ้นคือปลายปีหน้าเรียกว่า midterm election กลางเลือกตั้งกลางสมัยพรรคที่เป็นรัฐบาลอยู่ใน
อืม
White House เนี่ยมักจะเสียเปรียบอยู่แล้วจะเสียคะแนนและมักจะเสียที่นั่งในสภา
อืม ครับ
แต่อาจารย์โรเบิร์ตคอลลินก็บอกว่าโพลที่สำคัญที่สุดเนี่ยมันไม่ใช่โพลตอนนี้ มันเป็นโพลที่คนอเมริกันคิดในตอนวันเลือกตั้งที่ไปหย่อน
อืม อืม
ตั้ง
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเผื่อเศรษฐกิจดีขึ้นการจ้างงานดีขึ้นการ จัดการปัญหาโควิดดีขึ้นมีเวลาอีกประมาณ1ปีเนี่ยฮะอย่างไบเดนยังมีระยะทาง
ครับ อืม
ที่จะสะสม political asset ตัวนี้ที่จะแก้ปัญหาได้อันนั้นก็คงต้องดูนะครับ1ปีนี่นานมากสำหรับการเมืองครับคุณเล็ก
อืม ครับ ครับครับขอบคุณมากครับสำหรับวิเคราะห์น่าสนใจอันนี้ว่าทางประธานาธิบดีโจไบเดนจะดำเนิน งานในออฟฟิศต่อไปในทิศทางอย่างไรนะครับมาแวะดูข่าวธุรกิจแบบสั้นๆกันบ้างนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นผลงานของทางประธานาธิบดีไบเดนเช่นกันครับวันนี้ทางท่านผู้นำสหรัฐมีการเชิญตัวแทนของผู้บริหารท่าเรือสำคัญในสหรัฐรวมทั้งบริษัท เอกชนที่เป็นผู้นำในด้านการขนส่งสินค้าเช่น Walmart ซึ่งก็เป็นผู้ให้บริการค้าปลีกแต่ก็ขนส่งด้วย FedEx แล้วก็ UPS มาร่วมคุยเพื่อแก้ไขปัญหาห่วงโซ่อุปทานมีติดวิกฤตนะฮะในสหรัฐแล้วก็ทั่วโลกด้วยรวมทั้งมีการวางแผนที่จะแก้ป้องกันการเกิดปัญหาการขนส่งสินค้าล่าช้าในช่วงเทศกาลคริสต์มาสปลายปีนี้ด้วยการประชุมที่เกิดขึ้นที่ทำเนียบขาวในวันนี้เมื่อจบลงทางประธานาธิบดีไบเดนก็ออกมายืนนะครับว่า ความร่วมมือจากทุกภาคส่วนเนี่ยจะเป็นการทำงานมุ่งหน้าไปข้างหน้าโดยที่ไม่หยุดพักเพื่อแก้ไขปัญหาให้กับประเทศสหรัฐซึ่งมีขนาดเศรษฐกิจและตลาดผู้บริโภคที่ใหญ่สุดในโลกให้เดินหน้าต่อไปโดยไม่หยุดชะงักเพราะว่ามีรายงานระบุว่าขณะนี้นี่ท่าเรือแถวแคลิฟอร์เนียนะครับมีตู้คอนเทนเนอร์สินค้ารอโหลดออกมาแล้วก็เปิดเพื่อเอาของมาส่งนี่ประมาณ 500,000 ตู้นะฮะซึ่งตรงนี้ก็เป็นปัญหาที่ทำให้หลายคนกังวลว่าทางเจ้าหน้าที่ท่าเรือเนี่ยก็ไม่สามารถถักขนถ่ายสินค้าได้แล้วก็ต้องทำงานเป็นชั่วโมงยาวขึ้นเรื่อยๆต่อวันเนี่ยเพื่อจะทำงานให้เร็วแต่มันก็ไม่ได้เร็วขึ้นนี่การประชุมเกิดขึ้นแล้วยังไม่มีรายละเอียดเกี่ยวกับสิ่งที่จะทำเป็นกิจลักษณะแต่ว่าทางประธานาธิบดีไบเดนบอกนะครับว่าการขนส่งสินค้าช่วงคริสต์มาสนี้จะไม่มีปัญหาจะพยายามดีที่สุดนี่ก็ต้องรอดูว่าคนในสหรัฐจะประสบปัญหานี้หรือเปล่านะครับอีกเรื่องนึงเป็นเรื่องของ Facebook ครับเมื่อเดือนที่แล้วประกาศว่ายกเลิกการเปิดตัว Instagram เด็กไปแล้วมีรายงานข่าวของผู้บริหารคนหนึ่งซึ่งออกเดินสายสัมภาษณ์หลังจากที่อดีตลูกจ้างออกมาเปิดโปงว่าบริษัทแห่งนี้ให้ความสำคัญกับกำไรมากกว่าความปลอดภัยของผู้ใช้งานในระหว่างการให้สัมภาษณ์กับสื่อต่างๆเช่น CNN ABC เมื่อช่วงวันอาทิตย์ ผู้บริหารรายนี้เป็นรองประธานด้านกิจการต่างประเทศชื่อนิค เคล็กบอกว่าทาง Facebook กำลังจะเปิดตัว ระบบควบคุมใหม่ให้ผู้ปกครองใช้ดูแลลูกหลานที่ใช้ Instagram แล้วก็ Facebook เพื่อไม่ให้ใช้งานเกินไปแล้วก็มีผลเสียต่อทั้งชีวิตความเป็นอยู่และสุขภาพนะครับแต่ว่ามีผู้ที่สังเกตการอยู่เป็นสมาชิกของกลุ่มเคลื่อนไหวปกป้องสิทธิเด็กบอกว่าฟังดูมันก็ดีหรอกแต่ว่าความเป็นจริงน่ะอาจจะทำไม่น่าสำเร็จเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยใครก็รู้ว่าเด็กๆอ่ะเขาก็สร้างบัญชีผู้ใช้งานลับๆไม่ให้ผู้ปกครองรู้อยู่แล้วงั้นผู้ปกครองจะไปใช้ระบบนี้ในการควบคุมการใช้งานของเด็กได้อย่างไรอันนี้ต้องรอดูต่อไปนะว่าจะมีการใช้งานจริงหรือเปล่านะครับ โอเคปิดท้ายวันนี้มาจากคุณจนินเกี่ยวกับ มันไม่ใช่ผลกระทบมันไม่ใช่เป็น อะไรที่หลุดออกมาจากซีรีส์ชื่อดัง Squid Game เกมเล่นลุ้นตายแต่เป็นการสะท้อนภาพบางอย่างซึ่งบางคนที่อยู่นอกประเทศเกาหลีอาจจะไม่ทราบมีอะไรอย่างไรบ้างหรือครับคุณจนิน
ค่ะตอนนี้นะคะซีรีส์ Squid Game ค่ะก็เป็นที่โด่งดังมากเลยไม่รู้ว่าคุณจำเริญหรือคุณนพรัตน์ได้ดูหรือยังแต่ว่าถ้าใครยังไม่ได้ดูก็ไม่เป็นไรนะคะจะไม่สปอยค่ะจะเล่าให้คร่าวๆให้ฟังถูกแล้วค่ะที่เกริ่นมาว่า ซีรีส์เรื่องนี้นะคะไม่ใช่แค่ว่าดูลุ้นระทึกขวัญอย่างเดียวเรายังได้เห็นปัญหาด้านมืดของสังคมของเกาหลีใต้ค่ะไม่ว่าจะเป็นปัญหาการว่างงานนะคะปัญหา ทางการเงินค่ะปัญหาการพนันนะคะและก็มีความเหลื่อมล้ำทางสังคมที่เห็นได้ชัดมากขึ้นค่ะจากวิกฤตทางการเงินต่างๆนะคะที่มีมานานหลายสิบปีค่ะคราวนี้อย่างที่บอกว่าจะไม่สปอยขอเล่าคร่าวๆนิดนึงว่าซีรีส์เรื่องนี้ค่ะบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับผู้ที่ประสบภาวะขัดสนทางการเงินอย่างหนักเลยนะคะรวมทั้งตัวเอกค่ะซึ่งเคยทำงานเป็นอดีตช่างที่เคยทำงานเป็นช่างเครื่องให้กับบริษัทผลิตรถยนต์แห่งหนึ่งค่ะแต่กลับตกงานนะคะแล้วก็หันมาติดการพนันอย่างหนักเลยนะคะโดยพระเอกค่ะต้องเข้าร่วมการแข่งขันเกมท้าตายเนี่ยค่ะกับผู้เข้าร่วมแข่งขันอีกหลายร้อยคนเลยเพื่อชิงเงินรางวัลนะคะราว38ล้านดอลลาร์เขาเอาเงินนี้ค่ะเพื่อมาปลดหนี้แล้วก็เริ่มต้นชีวิตใหม่นั่นเองค่ะคราวนี้มาดูของโลกความจริงบ้างค่ะนายลีชางคึนค่ะชาวเกาหลีใต้ที่เป็นอดีตช่างเครื่องของบริษัทรถซันยองนะคะบริษัทนี้ค่ะเผชิญกับปัญหาวิกฤตอย่างหนักเลยนะคะจนทำให้ต้องยื่นเรื่องขอให้รัฐบาลเกาหลีเข้ามาคุ้มครองปัญหาล้มละลายเมื่อ10กว่าปีก่อนค่ะบริษัทนี้ทั้งนี้นั้นค่ะเลิกจ้างคุณลีแล้วก็พนักงานราว 2,600 คนมีเกิดการ lay off ขึ้นค่ะโดยหลังจากตกงานค่ะคุณลีก็ประสบปัญหาทางการเงินอย่างหนักแล้วก็มีภาวะซึมเศร้านะคะพอมาเทียบกับไอซีรีส์ Squid Game นี้แล้วค่ะคุณลีกับบอกกับผู้สื่อข่าวว่าบางตอนนะคะทำใจดูไม่ได้เลยเพราะว่ามัน เหมือนกับความจริง มากๆค่ะคุณลีเล่าต่อนะคะว่าเขาค่ะและพนักงานที่ออกมาประท้วงบริษัทซันยองนะคะอยู่หลายปีค่ะ มีรัฐบาลเข้ามาพยายามยื่นมือเข้ามาช่วยนะคะพนักงานหลายๆคนรวมทั้งเขาเองค่ะได้กลับเข้าทำงานอีกครั้งเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้แต่ก่อนที่จะมาถึงจุดนี้ได้ค่ะหลายๆคนนะคะมีความเครียดจัดนะคะมีปัญหาทางการเงินรุมเร้าก็มีบางส่วนค่ะเลือกที่จะปลิดชีพตนเองเพราะไม่สามารถต่อสู้กับปัญหาข้างต้นไหวค่ะ AP ค่ะพูดต่อค่ะว่าคุณลีกับเพื่อนร่วมงานของเขานี่ค่ะที่ออกมาประท้วงนะคะโดนตรีตาและโดนแบล็คลิสต์ค่ะโดยบริษัทอื่นๆว่าเป็นนักเคลื่อนไหวทางด้านแรงงานนะคะก็เลยทำให้เขาหางานยากไปอีกค่ะมีประเด็นต่างๆเข้ามานะคะเขาเปรียบคุณลีเปรียบเทียบกับ Squid Game ค่ะโดยเล่าว่าตัวละครในเรื่องนี้นะคะหลังจากที่ตกงานแล้วค่ะหรือประสบปัญหาทางการเงินอย่างหนักต่างๆนะคะต่างคนต่างตะเกียกตะกายค่ะเพื่อจะให้ อยู่รอดให้ได้ในสังคมค่ะก็จะมีการทำอาชีพแปลกๆ odd job นะคะเช่นบางคนก็เปิด ร้านอาหารเลยแต่ก็ทุลักทุเลมากบางคนทำอาชีพเสริมค่ะคือการขับรถส่งคนที่อาจจะปาร์ตี้สังสรรค์หนักตอนกลางคืนนะคะเอารถตัวเองอะค่ะไปส่งก็เป็นงานเป็นอาชีพเสริมที่แปลกๆนะคะพยายามดิ้นรนกันค่ะ
อืม
ตัวละครเหล่านี้ทำให้คุณลีนึกถึงเพื่อนร่วมงานของเขาค่ะที่ คิดสั้นแล้วก็ปลิดชีพตัวเองกันไปนะคะเพราะว่าเหนื่อยเหลือเกินค่ะที่จะพยายามอยู่ให้ได้นะคะในสังคมที่มีการแข่งขันสูง
อืม
ทั้งนี้ค่ะรายงานของKorea University นะคะจัดทำขึ้นเมื่อปี 2016 ค่ะชี้ว่าพนักงานที่ตกงานนะคะหรือญาติของพนักงานที่ตกงานจากบริษัทซันยองเนี่ยค่ะอย่างน้อย 28 คนนะคะได้ฆ่าตัวตายค่ะหรือไม่ก็ประสบปัญหาทางสุขภาพอย่างหนักเลยนะคะ
อืม อืม
เกาหลีนะคะเป็นประเทศที่ประสบความสำเร็จพอสมควรเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นการสร้างบริษัทเทคโนโลยีชั้นนำอย่างซัมซุงนะคะหรือมีวง K-pop ที่มีการ แพร่วัฒนธรรมเกาหลีไปยังทั่วมุมโลกเลยก็ได้รับความประสบความสำเร็จมากอย่างไรก็ตามค่ะความเหลื่อมล้ำทางสังคมค่ะคุณนพรัตน์คุณจำเริญ
อืม
และปัญหาที่เกิดตามมาก็มีให้เห็นอยู่นะคะสำนักข่าว AP พูดต่อค่ะว่าคนเกาหลีใต้จำนวนมากรู้สึกสิ้นหวังที่จะต้องถีบตัวเองขึ้นมาให้ประสบความสำเร็จในสังคมที่มีการแข่งขันสูงมีภาวะการงานที่ถดถอยและมีราคาบ้านที่สูงเกินเอื้อมค่ะหลายๆคนค่ะเลยเลือกที่จะเสี่ยงโชคกับการพนันหรือลงทุนต่างๆมากมายรวมทั้งการลงทุนคริปโตเคอเรนซีด้วยค่ะฟังก็ดูคล้ายๆกับหลายประเทศอยู่เหมือนกันค่ะทั้งนี้ค่ะเศรษฐกิจที่ยากลำบากนะคะทำให้เกาหลีใต้ค่ะมีตัวเลขหนี้สินครัวเรือนค่ะอยู่ที่ประมาณ
อืม อืม
1.5 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะซึ่งเป็นระดับที่สูงกว่า GDP ของประเทศก็เลยทำให้
อืม
คู่แต่งงานจำนวนมากนะคะตัดสินใจไม่มีบุตรค่ะ อัตราการเกิดของเด็กที่ต่ำอยู่แล้วค่ะก็ต่ำเข้าไปอีกนะคะ
อืม
ก็
ครับก็
เรียกว่าปัญหาที่คุณเจนินเล่ามาเนี่ยมันไม่ใช่จำกัดอยู่เฉพาะเกาหลีใต้นะผมนึกแล้วเนี่ยแม้กระทั่งในสังคมบ้านเราหรือว่าสังคมประเทศอื่นๆทั้งในเอเชียในอเมริกาใต้เนี่ย
อืม
ก็คล้ายคลึงกันทั้งนั้นนะแข่งขันสูงเศรษฐกิจฝืดเคืองคนตกงานมีช่องว่างก็
ครับ
มันสะท้อนเศรษฐกิจยุคใหม่โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังโควิดนะคุณนพรัตน์นะ
อืม อืมผมก็ว่างั้นนะฮะก็มันก็เหมือนกับคำกล่าวผมไม่ถนัดคำนี้เหมือนกันเลยนะ ละครสะท้อนภาพตัวจริงอะไรเราเนี่ยที่เราเคยพูดกันเด็กๆเนี่ยทุกอย่างมันก็มาจากความเป็นจริง
ใช่ ใช่ มัน
ซึ่งก็ทำให้ความจริงที่เศร้ามากผมเลยส่วนตัวไม่ขอดูนะมันเครียดไปชีวิตมันก็เครียดอยู่ละใครแต่เพื่อนๆหลายคนเขาดูติดกันมากเขาชมกันเลยก็
ค่ะถ้าใครอยากระทึกก็ได้นะ
ระทึกไปคิดแค่เป็นความบันเทิงเชิงระทึกมากกว่านะฮะไม่ใช่เป็นสะท้อนความจริงแต่เราคิดว่าจริงไปหน่อยกับชีวิตเราก็ไม่ค่อยกล้าดูนะครับโอเคจากประเด็นนอกจากประเด็นต่างๆที่เรานำเสนอในวันนี้แล้วยังมีหลายข่าวนะครับที่เราเตรียมไว้ที่เว็บไซต์ของเรา www.voathai.com แล้วก็รออัปเดตข่าวต่างๆจากทาง Facebook Instagram Twitter แล้วก็ YouTube ของ VOA Thai ด้วยวันนี้ใช้เวลากันเต็มที่จนเกินไปนิดนึงนะฮะยังไงก็ติดตามกันพรุ่งนี้นะครับวันนี้เราสามคนต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ